เอาครับ ผมจะมาตัดไม้ไผ่แปลกให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมก็สิขอเพิ่นซะก่อนเนาะ ไม้ไผ่แปลกพี่น้อง แปลกอยู่ผมว่า ทางนั้น อ่าโทษเด้อลูกขอตัดไม้ไผ่หน่อยเด้อ นี่ล่ะลำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวผมตัดลงมา ครับ มีดก็ได้การขนาด ลงมาแล้วพี่น้อง แปลกเลย มันก็แปลกในฉบับธรรมชาติเนาะ หมดหมดหมด ตัดหมดออกซะก่อน นี่พี่น้อง งามดี งามงามงาม งามดูครับ บางคนปัจจุบันได้ ลงคลิปไปแล้วครับ โอ้หาบ่ยากดอกหาง่ายพัดว่า แต่ มันงามเนาะแต่เลย มันตัดเก็บไปนะครับ มันงาม ช่วงนี้ก็สิบ่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับ สิบ่ได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่า บ่มีอัน แนวมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอโทษขออภัยนำ นี่ หน้าตาเพิ่น ก็งามอยู่ครับงาม ตัดเอาไปซ้ำนี่บ่ มันสิเกะกะรถหั้นนะพี่น้อง บ่ตัดยาก ตัดยากแล้วมันสิเอามือบ่ได้ ถ่ายคนเดียวพี่น้องลำบากแน่จักหน่อย มันสิลำบาก ถ่ายผู้เดียว เดี๋ยวตัดตัดตามมันออกก่อนพี่น้อง พี่น้อง นี่งามๆเลย